สวัสดีค่ะมากินขนมจีนน้ำยานะคะ ลูกชิ้นพร้อมไข่นะคะไข่ข้าวนะคะ นี่นะคะ มากินกันได้เลยนะคะ ขนมจีนข้าวขนมจีนจานเดียวนะคะ แบบอร่อยนะคะ เข้มข้นค่ะ นี่นะคะ ใส่ถั่วงอกไปเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ เข้มข้นนะคะ ใส่พริกป่นด้วยค่ะ ถุงพร้อมด้วยถั่วงอกนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใครชอบแบบไหนก็ทานแบบนั้นได้นะคะ อันนี้เรามีไข่ข้าวนะคะ แต่มันติดเราก็เลยแกะซะเละไปเลยค่ะ แต่ก็กินได้นะคะ เพราะว่าเปลือกเขาติดนะคะ นี่นี่นะคะ มากินกันได้ค่ะ วันนี้ขนมจีนน้ำยากะทินะคะมีถั่วด้วย วันนี้เป็นขนมจีนเมนูเราตอนนี้เป็นขนมจีนกะทิเข้มข้นค่ะใส่พริกไปหน่อยนะคะ ไม่ต้องให้เผ็ด ยกมือไหว้พระก่อนนะคะ ใส่ในอกกินคำใหญ่ๆไปเลยตอนเช้าอากาศดี พอบ่าย สิบเอ็ดโมงไปแล้ว โอ้โห ร้อน ยิ่งตอนนี้ร้อนหนักเลยขนมจีนอร่อยกะทิเข้มข้นเห็นไหมคะมันก็เผ็ดนิดหน่อยนะคะ เผ็ดไม่มากแต่เผ็ดแต่ก็ขึ้นชื่อว่าเผ็ด ไปทุกงานนะคะ ถ้าเป็นงานบ้านๆนะคะ ก็ไม่พ้นนะคะ ขนมจีนน้ำยาปลากับน้ำยากะทิ เยอะค่ะ เป็นเป็นแบบ แล้วก็ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เป็นอาหารหลักนะคะ เสียงพัดลมดัง นะคะ เพราะว่ามันร้อนจริงๆค่ะ ยกผ้าขึ้นไปข้างบนเนี่ย ต้องใส่ไม้แขวนข้างล่าง แล้วไปตากข้างบน โอ้โหเมื่อยปวดหลังเลย เยอะ ตอนนี้ทำงานซักผ้า ทั้งผ้าห่มผ้าอะไรนะซักหมด น้ำยาเข้มข้น น้ำยากะทิ เข้มข้นและอร่อยด้วยค่ะ เจ้าที่ทำอร่อยมาก ที่อาหิวมากนะคะ นึกว่าไม่พอ ที่ไหนได้อิ่ม ถ้าเราเราลองหิวมากแล้วเรากินแล้วเรารู้สึกอิ่มเร็วค่ะ ถ้ามีนะคะบาทาไก่นะคะจะอร่อยมากเลย ขนมจีนแต่ต้องเป็นน้ำยาป่าถึงจะอร่อย น้ำยาป่าแล้วจะอร่อยมาก เผ็ดนิดหน่อยแต่ก็อร่อยเยอะๆ เผ็ดนะคะ กินน้ำให้หายเผ็ด กินต่อ แต่ก่อนกินเผ็ดเก่งนะเดี๋ยวนี้กินเผ็ดไม่เก่ง อร่อยเกินคำบรรยาย อร่อยมากเลยค่ะ ก็ ขอลงจากเวทีก่อนนะคะ เดี๋ยวว่าไปหาอาหารเมนูใหม่ๆนะคะ มานะคะ ว่าเราจะทานอะไรดี อันนี้เราวันนี้เราก็ทา เออไหนก็ทา ขออภัยนะคะ พูดผิดลิ้นมันรัว ก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ แล้วเนี่ยน้ำยากะทินะคะ ขนมจีนน้ำยากะทิวันนี้เจ้าอีกเจ้าหนึ่งนะคะ เราไปพิสูจน์มา แล้วซื้อมาทาน อร่อยมากเลยค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ ชุดละยี่สิบบาทค่ะ ยี่สิบบาทเองนะคะ อ่าใช้ได้ค่ะ ใช้ได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ บ๊ายบายจ้า ไว้เจอกันนะคะ ว่าเราจะทานอะไรนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ